ตรงนี้เลยอ่ะแบบเขาโหดมากเลยลูกแม่นอนจมกองเลือดแล้วนี่เขาเอากะให้ตายเลยเขาวางแผนแม่คิดว่าก็ตายคามือพ่อเลย
หนุ่มไรเดอร์ยัวะถูกทวงแฟนสาวเจอดาบตำรวจปืนดุยิงสวนเข้าที่ลำคอสิ้นใจคาอ้อมอกพ่อ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
แม่นั่งยืนล้างจานอยู่ก็มีรถเก๋งมาจอดตรงนี้สอง คันหนึ่งมาสองคน แล้วเขาก็แม่ก็เลยถามว่า มาหาใครคะเขาบอกว่า มาหาแอน แอนคือแอนเป็นอะไรกันเขาบอกแอนเป็นลูกผม แล้วแม่แล้วมีมาธุระมามีจะมีเรื่องกันไหมไม่มี แล้วแม่ก็เลยไปจับมือเขาบอกว่าอย่าทำลูกแม่นะลูกชายแม่เห็นก็จะเงื้อมาหน้ามา ตรงเนี้ยแล้วตรงนี้เขาก็จอดรถแล้วเขาก็ยืนอยู่แล้วลูกแม่ก็ขว้างขวดกระทิงแดงแต่ไม่โดนเขาไปโดนประตูของป้าเขา แล้วลูกแม่ก็ถือมีดลงมามีดเล่มน้อยๆขนาดนี้แหละถือมีดวิ่งลงมาแล้วมันก็เห็นเขามีปืนมันก็ยกมือขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะหันเข้าบ้านแล้วมันบอกมันยอมแล้ว พอเสร็จแล้วเขาก็ยิงสวนมาเลยที่นี่เขายังพูดเลยเขาก็ยกมือแล้วเขายอมแล้วทำไมต้องยิง ลูกแม่นอนจมกองเลือดแล้วเขาก็ลงจากรถมา แล้วเขาก็แกล้งถือโทรศัพท์แม่ขอวอนกราบตีนเขาว่าให้เขาโทรศัพท์เรียกตำรวจให้หน่อยเรียกพยาบาลให้หน่อยเขาก็ทำเป็นเขี่ยโทรศัพท์เขี่ยติ๊กติ๊กติ๊กล่ะเขาไม่เรียก จนเขารอให้ลูกแม่ขาดใจอ่ะขาดใจไปต่อหน้าต่อตาเลยนี่เขาเอากะให้ตายเลยเขาวางแผนแม่คิดว่าเขาวางแผนมาให้ตายเลยกลัวค่ะกลัวมากเพราะว่าเขาเป็นตำรวจ แล้วก็พี่ชายเขาก็อยู่สน.ดินแดงเป็นตำรวจเหมือนกันแต่ลูกแม่มันเป็นคนแบบอะไรอ่ะ แบบ มันเป็นคนแบบโผงผางคนอารมณ์ร้อนอ่ะพูดอย่างง่ายๆ แม่ก็เชื่ออยู่แต่ว่ามันทำกิริยาใส่เขา แม่เชื่ออยู่
แต่ไม่คิดว่าน่าจะต้องทำขนาดนี้
ไม่ มันไม่ถึง5 วิเลยอ่ะมันไม่น่าถึงจะทำเขาค่ะจนเขายกมือขึ้นอย่างนี้แล้วจนเขาจะหันหลังเข้าแล้วอ่ะมีแม่มีลูกคนเดียวแล้วตัวเขาก็มีลูกกับเมียเก่าเพิ่งจะได้3 ขวบ แล้วเขาก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงลูกเขา เขาก็ทำงานย่าปูย่าเทียมกับพ่อเนี่ย แม่ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้
ผู้ตายก็ปาขวดกระทิงแดงอะครับ ปาขวดกระทิงแดงมาใส่
อืม
แล้วผมก็หลบ หลบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็วิ่งลงมาข้างล่าง
อืม
วิ่งมาเขาก็ปา ขวดอะใส่อีกทีหนึ่งผมก็หลบ
ครับ
เขาก็ชักมีดออกมาครับ
อืม
วิ่งแทงผมก็วิ่งหนีออกมาด้านข้างจะขึ้นรถ เขาก็วิ่งไปหาพี่ชายผมพี่แป๊ะ ก็จ้วงแทงใหญ่เลย ถามว่าทำไมพี่แป๊ะต้องไม่ยิงถ้าพี่แป๊ะไม่ยิงอ่ะ ผมถามเลยครับถ้าพี่แป๊ะก็ตายมาอย่างเงี้ย เขาก็นั่งหลบอยู่ในรถนะครับเขาก็ป้องกันตัวที่ต้องยิงออกไป เพราะเขาคลุ้มคลั่งวิ่งออกมาเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าคบหากันเหรอครับกับคนนี้
ไม่รู้ครับ
พี่เคยมีเรื่องบาดหมางกับหมอกบ้างไหมครับ
คือไอ้เรื่องคบหาแล้ว
ไม่ครับผมไม่เคย เห็นหน้าไม่เคยรู้จักด้วยครับ
ไอ้เรื่องคบหากันเราซีเรียสไหมฮะหรือว่ายังไง
ไม่ได้ไม่ซีเรียสอะไรเลยครับ
แค่จะไปเอาข้อมูลทางโทรศัพท์อย่างเดียว
ครับผมใช่ครับ
แต่มันผิดวิสัยคือหมายความว่าอยู่ดีๆเขาไม่เคยมีปัญหากันแต่ถึงจะมันต้องทำร้ายนี่คืออะไรยังไง
อ่า ผมก็ไม่เข้าใจนะเขาคลุ้มคลั่งลงมาเลยเขาปาขวดกระทิงแดงจากข้างบนลงมาก่อน
ไม่เคยมีข้อพิพาททะเลาะกันมาก่อนกับ
ไม่มีครับผมไม่เคยรู้จักเลยครับลูกสาวผมก็บอกเขาคลั่งมาอย่างเงี้ยเขาคลั่งเขาก็เคยตีลูกผมนะ
ผู้ตาย
อืม
ครับเคยทุบตี
คลั่งยาหรือคลั่งอะไร
ไอ้ตรงนี้ผมก็บอกประเด็นไม่ได้นะครับว่าคลั่งอะไรแต่เขาเคยตีลูกผมไงครับ
อืม
ตอนนี้ความคืบหน้าในคดีเนี่ย หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าที่ตำรวจของห้วยขวางเนี่ยได้จับกุมดำเนินคดีผู้ก่อเหตุ ซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนทราบอยู่แล้วว่าเป็นเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของสน.สุทธิสารนะครับดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับ และก็ข้อหา การพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร รวมถึงการยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ทั้งหมด 3 ข้อหาหลักนะครับ ตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีได้สอบพยานที่เกี่ยวข้องไปแล้วทั้งหมด 6 ปาก นะครับ 6 ปาก แล้วก็เมื่อสักครู่ได้นำตัว ผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลอาญา โดยพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัว นะครับด้วยเหตุผล2ประการ นะครับประการแรกก็คือเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง ประการที่2ก็คือ เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเกรงว่าจะ ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับได้พนักงานสอบสวนได้ขอคัดค้านการประกันตัว นะครับ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การยังไงไหมคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะให้การอย่างใดก็ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้การใดๆนะครับ แต่ต้องเรียนว่าผู้ต้องหาเองเนี่ยตามสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วสามารถจะให้การอย่างไรก็ได้ดังนั้นการดำเนินคดีของตำรวจหรือพนักงานสอบสวนเราจะดูถึงพยานหลักฐานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด ผลทางนิติวิทยาศาสตร์รวมถึงพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องครับก็ขอยืนยันว่าแม้ผู้ต้องหาจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญนะครับและผู้ก่อเหตุเองก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางตำรวจของห้วยขวางเนี่ยเราดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ทุกประการทุกข้อหานะครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ